กลับมาจากศูนย์พี่น้องไอ้สองมือเลยละ มาอัปเดตนี่พี่น้องเฮาเบิ่งเอาเป็นหยังต้องอพยพพี่น้อง เสียเอามาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้อยู่อยู่ให้ จากให้ จากบ้านกับให้ก็ห่างกันประมาณ บ่เกินสองโลแล้วพี่น้อง เป็นหยังมาให้เบิ่งอัปเดตพี่น้องนี่ ถนนหนทางนี่นะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิมาให้เบิ่งลูกกระสุนลงพี่น้อง ตรงนี้ กระสุนลงอยู่ให้พี่น้อง บ่ได้ว่าอยู่ให้แล้วพี่น้องอยู่ฝั่งตรงข้ามกับให้ ฝั่งทางผีเป็นลงพี่น้องให้เจ้าของอยู่ทางนี้พี่น้องลูกกระสุนลงทางผี นี่พี่น้องลูกกระสุนลงอยู่อีกให้หนึ่ง ให้ของเพิ่น แม่นยังต้องอพยพพี่น้องสิมาให้เบิ่ง มันเป็นไอันนี้จังได เป็นตาน่ากลัวบ่พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง ลูกกระสุนลง มา เอฟ ซี เฮาเบิ่งพี่น้อง ว่ามันเป็นตาย้านได้หยังบ่พี่น้องเด้อ นี่พี่น้องลูกลงนี่ ลงอยู่ในหมู่บ้านนี่ประมาณสิบกว่าลูกพี่น้อง นี่ ตกอยู่ นอกๆบ้านอ้อมบ้านไปพี่น้องเกือบถึงเกือบถึงหมู่บ้านแล้วพี่น้อง ใกล้เกือบถึงมาให้เบิ่งพี่น้องมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อเป็นตาย้านบ่ เอฟ ซี เฮาเบิ่งพี่น้องเนี่ย ลูกกระสุนถือต้นยางพี่น้องแตกกระจุยเบิด เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย นี่เป็นตาย้านบ่ ลูกกระสุนลง นี่มาให้เบิ่งหลุมมันลงพี่น้องนะ เพิ่นว่ามันแตกแล้ว นี่พี่น้อง นี่ นี่ลูกกระสุนลงพี่น้อง กระสุนลงพี่น้อง เป็นหูอยู่ เป็นหลุมอยู่พี่น้อง เป็นหลุมบักใหญ่เลย อืม พี่น้องลูกกระสุนลงพี่น้องนะ หน่วยงานมันว่ามัน เพิ่นว่ามันแตกแล้วพี่น้อง พี่พี่น้องเบิ่งต้นไม้ขาดเด้อพี่น้องเด้อ ต้นยางหัก โอ้เป็นตาย้านนะพี่น้องเดี๋ยวอพยพบ่ไหวพี่น้อง ในคืนวันที่ยี่สิบสี่เด้อพี่น้องเด้อมื้อแรกเลยพี่น้อง อืม นี่พี่น้อง ไปเบิ่งทีล่ะ มื้อแรกมื้อเอากันคักเลยพี่น้องเด้อ เบิ่งดิ จากฝั่งตรงข้ามเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเบิ่งทีล่ะ ต้นไม้บักใหญ่นึงขาด ตาย้านบ่ พี่น้องมาเบิ่ง หลุมใหญ่บ่ อ๊าดหลุมบักใหญ่เลย ตาย้านบ่ พี่น้อง บางทีละ กอกสะเก็ด โอ้ยกระเด็นกระดอน ถ้าถือคนก็จะบ่เหลือแล้วพี่น้องเอ้ยนะ อืม ตาย้านนะพี่น้องเอ้ย ถึงได้อพยพ เบิ่งที่ละพี่น้องเด้อ ใส่เบิ่งเด้อใส่เรื่องเบิ่งเด้อ อืมต้องได้อพยพ อพยพบ่ได้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งห้อยกระสุนถือพี่น้องพี่ เบิ่งที่ละ สะเก็ดเด้พี่น้องเนี่ย อืม เก็ดถือ โอ้ย แตก จุยเลยพี่น้อง ถ้าถือคนเนี่ยโอ้บ่ตุ้ยแท้พี่น้องบ่เหลือเลย อืมดีนะ พากันอพยพออกไปก่อนพี่น้อง ทางหมู่บ้านอื่นอพยพออกไป สิเบิดแล้วพี่น้องก็เลย ตกก็สิมันบ่ายๆเลยพี่น้องช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนี่ล่ะ ยังอยู่ในหลุมหลบภัยพี่น้องมันสิไปไสพี่เมืองพี่น้อง โอ้เป็นตาย้านบ่แต่ว่า พี่น้องเนาะ ตาย้านเนี่ย โอ้ งาใหม่งายังหักแซวเลยพี่น้อง บังเกิดไปอยู่ในบ้านพี่น้องไปหลบอยู่ในบ้าน เล่นทางนี้ไปก็ โลกกลัวกันแล้วพี่น้องไปเขาในหลุมอยู่ในบ้าน ของอยู่ไห้อยู่ไห้มันแถวนี้บ่ค่อยมีหลุม หลุมอันนี้พี่น้อง หลุมมีแต่อยู่ในบ้าน พี่น้องมาให้เบิ่ง ความร้ายกาจ ของฝั่งตรงข้ามยิงมาพี่น้อง แต่ญาติในพี่น้องอยู่ทางบนก็มีอยู่หลายหม่องอยู่บ้านในไทยเบิ่ง ตกใส่งัวใส่ควาย ตายก็มี พี่น้องความเสียหายมันจิล่ะ มาหักมึกโอ้ย จักแห้งบ่แห้งเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ มามงงาใหม่ถึกสะกงถึกสะเก็ด แตกเบิด พี่น้องเบิ่งเอา อันตรายมันแตกแล้วพี่น้องลูกนี่ มันแตก นี่ เป็นญาติบ่พี่น้องแต่ว่าบ่ โอ้อยู่บ่ได้พี่น้องต้องอพยพ อพยพ ตอน อืมเอาความปลอดภัยเจ้าของไว้ก่อนพี่น้อง ว่ามันลงหลายลูกอยู่พี่น้อง ไปถ่ายเอาเบิ่ง แตกหลายลูกพี่น้อง ลงหลายลูกลงเป็นสิบเลยพี่น้องแต่บ่รู้ว่าลงไหนเนี่ย ที่ที่ที่เห็นไง มีอยู่ประมาณเจ็ดแปดลูกที่ตก ใส่ให้ย่าง บ้านเฮือนก็เฮือนก็ มีเสียหายอยู่พี่น้องหลังนึงแต่บ่ถึงกับหนัก มีแต่หลังคาเพิ่นยกคาไปซื่อทะลุเบิดพี่น้อง นี่ให้เบิ่งพี่น้อง เอามาให้เบิ่งว่า มันเป็น ตาย้านบ่ อุ้ยหักคักเนี่ย ได้ยาดเนี่ย น้อง พี่ พี่น้องความเสียหาย ของฝั่งตรงข้ามยิงมาพี่น้อง แต่อพยพ ไปในมือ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 แรกเลยพี่น้องคืนแรกเลย ส่งบ่ายๆนี่แหละ จัดกันหนักแห้งพี่น้อง เลย โอ้ยอพยพพี่เบิ่งความเสียหายเด้อพี่น้องในไทยเบิ่งเด้อเป็นตาย้านบ่เจ้าว่า สะเก็ดถือคนนี่บ่เหลือได้พี่น้องบ่เหลือ อืม สะเก็ดถือข้วยยังตายพี่น้อง นี่เบิ่งดิล่ะ เจ้าเบิ่ง เอ้ ห้อยสะเก็ดได้พี่น้องที่สะเก็ด สะเก็ดล้วนๆพี่น้อง โชคดีที่พี่น้อง พี่น้องเราได้อพยพไป ก่อนพี่น้องถ้าอพยพซาคนนี้โอ้ย เบิ่งบ่ได้เลยพี่น้องอืมเพราะว่ามันติดกับถนนนี่พี่น้องเนี่ย อืม ทางบ้านอื่นเพิ่นลงมาพี่ โอ้เป็นตาย้านแฮงพี่น้อง อืม เป็นสิ่งที่โอ้ยบ่คาด บ่คาดบ่ฝันพี่น้องสิมาฮอดพี่ล่ะ เป็นตาย้าน ตอนแรกก็ไว้พิดคนนี้ก่อนพี่น้องเด้อสิถ่ายเบิ่งไอ้คลิป มีอีก หลายอยู่พี่น้อง